หนุ่ม กรรชัยตอบกลับทำเอาเหล่าชาวเน็ตและเพื่อนร่วมวงการบันเทิงแห่แสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่ในความอารมณ์ดีของตลกดังแจ๊สชวนชื่น และภรรยาแจงปุณณสาที่ก่อนหน้านี้หนุ่มแจ๊สได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว หลังเจอใส่ร้ายถูกภรรยาต่อว่านอกใจหลังฝันเหมือนจริงมากพร้อมทั้งแคปชั่นถึงภรรยาว่าทำไมผู้บริสุทธิ์แบบผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ตื่นเช้ามาเห็นผมตกใจมาก ดูคุณแจงเขาส่งมาสิครับ ทำไมเขาต้องส่งมาใส่ร้ายคนรักภรรยาแบบผมด้วย ขอให้ทัวร์ลงอย่างหนักเซฟแจ๊ส เรื่องนี้ต้องถึงทนายตั้มครับ ผมไม่ยอมแจงจิต ด้านแจงปุณณสาก็เผยแชทของสามีที่โพสต์ดังกล่าวพร้อมทักไปหาหนุ่มกรรชัย โดยบอกว่าพี่หนุ่มหนูต้องการซื้อเวลารายการโหนกระแสพี่หนูจะไปถกเถียงกับมันเรื่องนี้ มันจะฟ้องทนายตั้ม รวมไปถึงยังเขียนแคปชั่นระบุย้ำอีกว่าเรื่องนี้ต้องถึงหนุ่มกรรชัย ซึ่งงานนี้ทำเอาหนุ่มกรรชัยต้องรีบโทรกลับไปหาเมียแจ๊สเลยทีเดียว หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวเผยแพร่ออกไปเหล่าคนบันเทิงแห่คอมเมนต์กันรัวๆอาทิครูเงาะบอกว่าไปออกเถอะขอร้องอยากดู ท็อปดารณีนุชบอกว่าหนุ่มกรรชัยเท่านั้นที่จะช่วยเราได้เป็นต้น ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ